กิ้วโกงลังนงผ้าจันเจินปอตามันออกมาลำวงปอเล่งห่างเราเจินกุงเข้ามาไว สายเอ่ยอยู่ตีไล อยู่เมืองไลสังมาเล่าเหลือเปิ่นโอลาเนอจอมถึงเฮินจังไร
รัฐฉาน เป็นที่อยู่อาศัยของกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่ม และเป็นที่ตั้งของกองกำลังชาติพันธุ์ติดอาวุธหลายกองกำลัง ในขณะที่รัฐบาลทหารพม่า ได้ลงนามในความตกลงหยุดยิงกับกองกำลังส่วนใหญ่ พื้นที่อันกว้างขวางของรัฐ โดยเฉพาะทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำสาละวิน ยังคงอยู่นอกเหนือการควบคุมจากรัฐบาลกลาง และอยู่ภายใต้อิทธิพลทางเศรษฐกิจ และการเมืองของกลุ่มชาติพันธุ์มากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีมานี้ ส่วนพื้นที่อื่นๆอยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มทหารกลุ่มต่างๆ เช่นกองทัพรัฐฉาน เป็นต้น ในอดีตมีชื่อเรียกว่าไทย หรือที่เรียกกันว่าเมืองไต ในภาษาไทยใหญ่เมืองไทย ในไทยมีประชากรหลายชนชาติอาศัยอยู่ร่วม โดยมีชนชาติไทยใหญ่อาศัยอยู่มากที่สุด เมืองไทยเคยมีเอกราชในการปกครองตนเอง ก่อนที่อังกฤษจะขยายอิทธิพลเข้ามาถึง อาณาเขตของเมืองไทยประกอบด้วยเมืองรวมทั้งหมด 33 เมือง แต่ละเมืองปกครองด้วยระบบเจ้าฟ้า สืบต่อเนื่องกันมาตั้งแต่อดีต เมืองไทยกับพม่า มีการติดต่อค้าขายช่วยเหลือให้ความเคารพซึ่งกันและกันมาโดยตลอด เห็นได้จากในช่วงที่เจ้าฟ้าเมืองไทย ปกครองประเทศพม่าประมาณเกือบ 300 ปี ไม่เคยมีการสู้รบกันเกิดขึ้น และยังมีการติดต่อค้าขายยังดำเนินไปอย่างสันติเช่นกัน จนกระทั่งมาถึงสมัยบูเรงนอง ได้มีการสู้รบกันกับเจ้าฟ้าเมืองไทยกับกษัตริย์พม่าเกิดขึ้น โดยฝ่ายเจ้าฟ้าเมืองไทยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ จึงทำให้ราชวงศ์เจ้าฟ้าบางเมืองต้องจบสิ้นไป ดังเช่นราชวงศ์เจ้าฟ้าเมืองนาย ซึ่งเป็นราชวงศ์ของกษัตริย์มังราย นอกจากนี้ยังมีอีกหลายราชวงศ์ที่ต้องสูญสิ้นไปเพราะการสู้รบ พุทธศักราช 2305 ในสมัยพระเจ้าอลองพญา รัฐฉานตกเป็นเมืองขึ้นของพม่า กษัตริย์พม่าได้ทำการปราบปรามราชวงศ์เจ้าฟ้าไทยใหญ่จนหมดสิ้นไปเป็นจำนวนมาก 1 มกราคมพุทธศักราช 2428 อังกฤษได้ทำการจับกุมและยึดอำนาจกษัตริย์พม่า และขยายอาณาเขตไปยังเมืองเชียงตุง ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองไทย พุทธศักราช 3 อังกฤษได้ยึดเอาเมืองไทยเรียบร้อย เนื่องจากพม่าตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่ม ส่วนเมืองไทยตั้งอยู่บริเวณเทือกเขา ไม่ใช่ประเทศเดียวกัน อังกฤษจึงไม่ได้เข้ายึดพร้อมกัน แม้อังกฤษจะยึดทั้งสองเมืองเป็นเมืองขึ้นของตน แต่ก็ไม่ได้ปกครองทั้งสองเมืองในลักษณะเดียวกัน หากแบ่งการปกครองออกเป็นสองลักษณะ คือประเทศพม่าเป็นเมืองใต้อาณานิคม ส่วนเมืองไทยเป็นเมืองใต้การอารักขา อังกฤษได้ล้มล้างระบบกษัตริย์พม่า ส่วนเมืองไทยอังกฤษไม่ได้ทำลายราชวงศ์เจ้าฟ้า อีกทั้งยังสนับสนุนให้เจ้าฟ้าแต่ละเมือง มีอำนาจปกครองบ้านเมืองของตนเอง และได้สถาปนาให้เมืองทั้งหมด เป็นสหพันธรัฐฉานขึ้นกับอังกฤษ 25 มกราคม พุทธศักราช 2485 ญี่ปุ่นขอไทยสมัยจอมพลแปลกพิบูลสงคราม ยกกำลังทหารยึดรัฐฉานเชียงตุงในประเทศพม่า จากทหารจีนก๊กมินตั๋งของจอมพลเจียงไคเชก ญี่ปุ่นได้ส่งมอบให้ไทยผนวกเป็นสหรัฐไทยเดิม เป็นจังหวัดไทยใหญ่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2489 รัฐฉานกลับมาสู่อิสรภาพ ครั้งนี้อังกฤษได้ผนวกเป็นส่วนหนึ่งของพม่า พุทธศักราช 2490 หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ทางการพม่าพยายามโน้มน้าวเหล่าบรรดาเจ้าฟ้าไทย ให้เข้าร่วมเรียกร้องเอกราชจากอังกฤษ เจ้าฟ้าไทยจึงได้ร่วมลงนามในสนธิสัญญาปังหลง พร้อมกับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เพื่อขอเอกราชจากอังกฤษ โดยสัญญาดังกล่าวได้นำไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งระบุให้ชนชาติที่ร่วมลงนามในสัญญา สามารถแยกตัวเป็นอิสระได้หลังจากอยู่ร่วมกันครบ 10 ปี พุทธศักราช 2491 อังกฤษได้ให้เอกราชกับพม่าและไทย ภายหลังมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในพม่า สนธิสัญญาปังหลงจึงเป็นโมฆะ เหตุนี้จึงทำให้ชาวไทยหรือไทยใหญ่ ก่อตั้งกองกำลังกู้ชาติของตนเองขึ้น ทางรัฐบาลทหารพม่า ได้ใช้ระบอบเผด็จการทหารกับชาวไทย อีกทั้งยังได้ทำลายพระราชวังของไทยใหญ่ในเมืองเชียงตุง และอีกหลายเมือง และเข้ามาจัดการศึกษาเกี่ยวกับพม่าให้แก่เด็กในพื้นที่ ประชาชนมักถูกเกณฑ์ไปบังคับใช้แรงงาน ทั้งโครงการก่อสร้างและเป็นลูกหาบอาวุธให้ทหาร ทำให้มีผู้ลี้ภัยจำนวนมากหนีเข้ามายังประเทศไทยสยาม ปัจจุบันสถานการณ์ภายในรัฐฉาน ก็ยังไม่มีเสถียรภาพทางความมั่นคงเท่าใดนัก และยังมีกองกำลังกู้ชาติของตนเองอยู่ ในพุทธศักราช 2552 ได้มีการจัดตั้งสภารัฐฉาน คำว่าไทยใหญ่ เป็นชื่อที่ชาวไทยใหญ่คุ้นเคยมานาน ควบคู่กับคำที่ชาวไทยใหญ่ มักขนานนามตนเองว่าไทยใหญ่น้อย แต่นอกเหนือจากชาวไทยใหญ่ในประเทศไทยสยามแล้ว ไม่มีคนรู้จักคำว่าไทยใหญ่ ชาวไทยใหญ่เรียกตนเองว่าไต ชาวพม่าเรียกชาวไทยใหญ่ว่าชานหรือฉาน ซึ่งเป็นต้นเค้าให้ชาวตะวันตกเรียกชาวไทยใหญ่ และยังเรียกชาวไทย ยวน หรือชาวไทยภาคเหนือชองไทยสยามว่าชานสยามอีกด้วย Siamese Shan เพราะเนื่องจากชาวตะวันตกเห็นว่า คนสองกลุ่มนี้มีวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกัน ในขณะที่ชาวกะชีนหรือจิงเผาะ เรียกว่าอาซามหรือชาวอาชาง ชาวปะหล่องและชาวว้าเรียกว่าเสียม คำทั้งหมดนี้มาจากรากเหง้าของคำเดิม คือ สยาม สามหรือซามทั้งสิ้น ส่วนชาวจีนฮั่น มีวิธีเรียกชาวไทยใหญ่ที่แตกต่างออกไป คือใช้คำที่แสดงลักษณะของชนชาติมาขนานนาม เช่นเรียกว่าพวกเสื้อขาว ป๋ายยี พวกฟันทอง จินฉือ พวกฟันเงิน หยินฉือ พวกฟันดำ เฮยฉือ และยังมีชื่ออื่นๆ เช่นเหลียวหลาวหมางหมาน พวกเยวร้อยเผ่า และหยีเป็นต้น จีนจะมีการเรียกชื่อชาวไทยใหญ่ เปลี่ยนแปลงไปตามระยะเวลาทางประวัติศาสตร์ อักษรไทยใหญ่ พัฒนามาจากอักษรไทยใต้คงเก่า ซึ่งเป็นอักษรที่ใช้ในหมู่ชาวไทยใหญ่ทั้งหมด โดยยังคงมีลักษณะกลม เนื่องจากไม่ได้เปลี่ยนไปเขียนด้วยพู่กัน เหมือนอักษรไทยใต้คง อักษรถั่วงอก เมื่อรัฐฉานตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ เมื่อพุทธศักราช 2428 ทางอังกฤษได้ส่งเสริมให้ชาวไทยใหญ่ พัฒนาอักษรของตนขึ้นใหม่ และจัดให้มีการพิมพ์ ทำให้รูปอักษรที่เกิดจากการหล่อตัวพิมพ์มีลักษณะป้อม กลมคล้ายอักษรพม่ามากขึ้น